สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องของเรานะคะ TJ academy ค่ะ เป็นช่องที่แบ่งปันประสบการณ์ข้อมูลดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับ Mindset ค่ะเพื่อนๆ Mindset หรือโลกภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของคุณผู้ปกครองเอง หรือการพัฒนาเด็กนะคะ ซึ่งน้องตองเจตอนนี้นะคะ ที่เปิดช่องนี้นะคะ ก็เป็น น้องตองเจอายุ แปด ขวบกับ ห้า เดือนนะคะ ซึ่งเจนตัดสินใจให้เขามาเรียนด้วยตัวเองก็คือทำบ้านเรียนโฮมสคูลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจนจะมาแบ่งปันวิธีคิดค่ะสำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่ช่วงนี้นะคะเกิดภาวะ นะคะเกิดภาวะสับสน เกิดภาวะไม่แน่ใจนะคะกับการตัดสินใจว่าเราควรที่จะตัดสินใจให้ลูกเราเรียนโฮมสคูลดีไหมหรือ ครอบครัวบางครอบครัวมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน บางคนนะคะก็บอกว่าไม่ดีหรอกลูกจะไม่มีสังคม เด็กจะไม่มีวุฒินะคะ หรือบางคนก็บอกว่าดีเหมาะกับเขา เราสามารถสอนอะไรก็ได้ ซึ่งความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันเองในครอบครัวนี้แหละค่ะ มันมีผลทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่มั่นใจนะคะ เกิดการลังเลทันทีที่คุณไม่มั่นใจและลังเล คุณก็จะทำมันไม่ได้ ทำมันไม่สำเร็จค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เจนมีหนึ่ง mindset ที่มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ หากใคร หากใครนะคะ เจอสภาวะแบบนี้นะคะ คุณสามารถ บูสต์พลังได้ด้วยความเชื่อของคุณค่ะ คุณสามารถเลือกที่จะเชื่อ นะคะ เชื่ออะไรที่ให้ประโยชน์กับตัวคุณ เชื่ออะไรที่ให้พลังงานกับตัวคุณค่ะ ทันทีที่คุณเชื่อ ว่าสิ่งสิ่งนี้ดีกับลูกของคุณ ให้คุณลงมือทำเลยค่ะ ทันทีที่คุณลงมือทำนะคะ คุณก็จะเห็นโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะ ที่จะทำให้คุณมั่นใจนะคะ ในการทำบ้านเรียนโฮมโฮมสคูลและตัดสินใจนะคะ ลงมือทำก็คือความเชื่อค่ะ คุณเชื่อแบบไหนคุณก็ได้แบบนั้นนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ในส่วนของเจนเองนะคะ ในช่วงแรกของการตัดสินใจทำโฮมสคูลเนี่ย เจนก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เหมือนกับคนอื่นๆนะคะ ที่ไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็มีข้อมูลเข้ามาหาตัวเองเนี่ยเยอะมาก นะคะ แต่สุดท้ายความเชื่อนะคะ และความมั่นใจของตัวเราเนี่ยค่ะ มันจะนำพาให้เรานะคะ เดินไปเจอสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Mindset วันนี้นะคะ ที่เจนนำมาฝากเพื่อนๆกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณแม่ หรือผู้ปกครองที่ตอนนี้ยังลังเลอยู่นะคะ ไม่แน่ใจให้คุณเลือกค่ะ เลือกก่อนว่าจะเชื่อแบบไหนนะคะ เมื่อคุณเชื่อแล้วสิ่งนั้นมันจะเป็นจริงได้ก็คือคุณต้องลงมือทำค่ะเพื่อนๆ หากชอบเนื้อหาสไตล์ Mindset แบบนี้นะคะ หรือนะคะ ประสบการณ์ดีๆที่เกิดจากการทำบ้านเรียน HomeSchool สามารถกดติดตามในช่องของเจนได้นะคะ เจนจะนำเนื้อหาดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ